สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ซุ้ม คนเคียวทั้งหลายเนี่ยอยากได้ผัวเนี่ยต้องดูแอดนะคะต้องดูแอดไอติมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันดับแรกเลยคือเวลาเราต้องการผัวหรืออยากได้ผัวเนี่ยเราจะต้องแบบเริ่มต้นจากการแบบทำส้มตำอะไรนะคะนี่ สิ่งที่จะทำให้ส้มตำมันอร่อยเนี่ยก็คืออะไรรู้ไหม <laughs> อีมึง มึงซื้อให้กูแบบ <laughs> โส เร็วๆนะคะรีบ มาดูมากินส้มตำกันนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายๆเดี๋ยวแอดจะเปิดเลข รัฐบาลไทยนะคะอุ้ยฟังเพลงแม่ลำไทยแล้วแบบเป๊ะมากเลย เข้ามาแล้วกดแชร์หรือยัง ถูกหวยตั้งเยอะนะคะอย่าตำกินเลยแอด
ก็เลยว่า คำว่าฮักมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู
เหรอคะ เร็วๆ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเม้นพร้อม้มา
บ่ได เป็นคู่
กดแชร์ใครกดแชร์และเม้นพร้อมเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่ม VIP นี่คือเป็นกลุ่มลับเฉพาะทางเร็วๆกดแชร์คนละ2แชร์ไหมเนาะพึ่งเนาะโอ๊ยตายแล้วคนเคียวนะเร็วๆรีบกดแชร์กดแชร์แล้วเม้นว่าพร้อมมาเลยเดี๋ยวฉันจะเอาสากในฟาดเลยนะคะ โอ๊ยตายแล้ว เร็วๆกดแชร์คนละ1แชร์แล้วเม้นพร้อมมาจะดึงเข้ากลุ่ม VIP เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยก็ตัวเน้นก็เข้าเนาะสลับฮานอยวันนี้ฮานอยไม่ไลนะจ๊ะฮานอยจะไปบอกที่กลุ่ม VIP กลุ่มใหม่กลุ่มใหม่กลุ่มเดียวเท่านั้นเม้นว่าพร้อมเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเพิ่งเอามีดมาเดี๋ยวฉันจะตอนทำตัวเองละ
ดอก จังสี กูสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังกูคือฮักกัน
เร็วๆเลย
หายใจ
นะคะ
เป็นหยังกูคือทน
อันดับแรกเราต้องใส่นี้ไปก่อนนะพึ่งเนาะ
มันเป็นแบบนี้
นะคะเสือ
เบิดแล้วคนโง่คนตัวคนบ่ถือคนถือทิมถือปาก
ได้ละ ใส่อะไรบ้างอ่ะ พวกเธอพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็กดแชร์กันด้วย เธอเห็นมือไหมมือผู้บ่าวนะคะ โส นะคะ ก่อนที่จะได้ผัวนะเข้าครัวหรือยัง ฮะ ก่อนที่ได้ผัวนะเข้าครัวบ้างหรือยัง หาแต่ผัวลิกๆๆนะ โอ้ยตายแล้ว งวดรัฐบาลงวดนี้เนี่ยนะคะแอดได้มาจากเลขกองสลากเธออย่าไปบอกใครเดี๋ยวเขาจะเอาตำรวจมาจับฉัน วันนี้สนับสนุนโดยบ้านอันนี้เลยนะคะบ้านอะไรนะพึ่งราชาทรัพย์มาขอสักแผ่นหนึ่งสิ นะคะ กูก็เผ็ดไว้รอแล้วเห็นไหมเนี่ยตายละทำยังไงดีพึ่งนะคะ ฉันบอกได้
เออ
อะ
เนื้อกับเปลือกอะเนาะ
พร้อมกันหรือยังกดแชร์คนละแชร์แล้วก็เมนว่าพร้อมมานะวันนี้ฉันจะมาโชว์ฝีมือในการ โขกซ้ำมะละกอเนี่ยตำมะคุงเนี่ยให้พวกเธอได้ชิมกันเนี่ยพวกเธอจะกินไม่กินแค่นั้นแหละไม่กินเดี๋ยวฉันจะเอาเนี่ยฟาดเลยนะคะก่อนที่จะไปหาผัวน่ะ เอาผัวเอาอะไรน่ะออกเย้าออกเรือนน่ะก็อันนั้นก่อนมาหัดเข้าครัวก่อนอะไรกันก่อนไม่ใช่แบบโอ๊ยตายแล้วเออาอยากได้แต่ผัวกัน นะสู นะคะ สับมะละกอนะสับเป็นไหมแค่นั้นแหละถ้าสับยังไม่เป็นทอดไข่ยังไม่เป็นก็อย่าเพิ่งเอาผัวกัน โอ้ตายแล้วฉันงงมากเลย นะคะ ขนอุยนะกำลังขึ้นเนี่ยลิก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 หาผัวกันแล้ว ขับมอไซค์เพิ่งเป็นนะสูนะ งงมากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะกดแชร์ลงกลุ่มด้วยอะไรด้วย นะคะ เพิ่งหัดขโมยรถมอไซค์แม่ไปเนาะ เพิ่งหัดขับมอไซค์เป็นนะโอ๊ยตายแล้ว เธอฉันปอกเป็นไหมแบบเนี้ยปอกเป็นเนาะเพิ่งมันไม่ใช่มีดนี้เลยอ่ะมันคือมีดอันเก่าอ่ะ limited edition นะ
มีเด็ด
นะคะ นะคะ
บอกไม่เป็นก็บอก
เป็นไหมล่ะ <laughs> อีเพิ่งนะคะเว้ยกูแล้วจะสั่งเนาะนะคะพร้อมหรือยังจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะบอกเลขวงในน่ะ หาผัวหน้าอย่าเพิ่งหากัน ตายละ เปลือกก็นะอะไรก็ไม่รู้เนาะ ตายแล้วผู้บ่าว วิธีการโขลกนะคะบอกเลยนะคะ ไม่อยากมีผัวจ้าจ้านะคะ แอด ไม่ทันกันลูกสองแล้วนะคะอ่ะเร็วๆเลย นะคะหาเงินหาทองกันช่วงโควิดออกไปไหนไม่ได้ก็ทำกับข้าวกินเองนะคะช่วงนี้เนี่ย นึกออกไหมอ่ะ โขกเสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเธอจะได้กินฝีมือฉัน นะคะใส่อะไรก่อนใส่อันนี้ก่อนเลยอันดับแรก นะคะ แล้วก็ใส่อะไรอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าเลขเนี่ยเลขวงในเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเธอรอแป๊บหนึ่งก่อนฉันทำแนวกินแนวอยากฉันก่อนนะคะ นี่เป็นน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าได้ซื้อมาจากบิ๊กซีเธอก็ใส่ไปใส่ลงไปแค่นั้นแหละนะคะ เธอจะกินไม่กินแหละถ้าเธอไม่กินฉันจะนะฉันจะกรอกปากพวกเธอนะ น้ำมะนาวมะนาวก็บีบไปเยอะๆไปเลย แบบนี้ นะคะอุ้ยตายแล้วแม่ลำไพเพราะมาก มันเปรี้ยวหรือยังเนี่ย เธอตำเป็นไหมเนี่ย
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจ
เลขอันนี้เป็นเลขอันนี้นะ
แม้ว่าสิโดนปานใด
รัฐบาล
อย่างน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา
เป็นอันนี้ นะคะ ฉันลืมใส่ถั่ว <laughs> อ่ะมะนาวอยู่ในตู้เย็นเอามา นะคะ อุ้ยสูทำให้เป็นนะไม่ต้องเอาผัวกันหรอกนะ
นั่งเบิ่งรูปเอาสองเฮาที่เก็บไว้
เธอต้องกินค่ะ
ความทรงจำหัวใจตอนที่สองเฮายังมีกัน แต่ก็คู่ดีบ่มีโอกาสได้ถ่ายลงน้ำ
เร็วๆค่ะ เลขรัฐบาลเนี่ยก็ให้ไปแล้วอะไรก็ให้ไปแล้ว เงินทองก็มีกันแล้ว ทำกับข้าวไม่เป็นกันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เนี่ยเลขรัฐบาลงวดวันที่1เดือน6ใช่ไหมเดือนหน้าคือเดือน6หรือเปล่า
มิถุนา
ใช่ไหม เดือนหน้าเดือน6หรือเปล่า
เดือนหก
ใช่เดือนหก
อีเพิ่ง
มิถุนา
เดือนนี้มันเดือน4หรือเปล่า
ก็บ้า
4 เมษา
อะ แคปหน้าจอ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อย่างน้อย
กดแชร์คนละ1แชร์แล้วก็เมนว่าพร้อมมา หาแนวกินแนวอยากกันหน่อยเนาะอยู่บ้านอยู่ช่องก็ทำแบบ กับคงกับข้าวกินกันหน่อยเราไม่ได้ออกไปทำงานอะไรนะ เราก็ทำไป
เป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้
ป้า สู ที่รักมาชิมหน่อยแล้ว
พี่อยากกิน
ที่รักชิมก่อน
จริงเหรอ พี่อยากกิน
ป้าสู
เออ
ในชีวิต
ดูความนัวของแบบ โอ๊ยตายแล้วนี่คือฝีมือนี่แบบเปิดร้านได้เลยนะเปิดร้านได้เลยเด้
เป็นไง
อืม อืม อืม
หมูยอ
ใส่หมูยอไปอีก อืมสู มาเด้อ
แซ่บจริงนะ
แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยตายแล้วเธอ อืม
สุดยอดเลย
อืม
ขนลุกเลย
สวย
เอาวะได้ปะ
เล็บหัวเล็บหัวครับเนาะ
แต่มันเป็น
เล็บหัว บอกเลย
แต่อย่าทิ้งกันเด้อ
อืมแต่ละ
หรือว่าจะวางไว้บนตะกร้า
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะดอดตึงในใจน้องแม้ว่าสิ
มา มาเด้อ
อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำมาก
นะคะอ่ะเลขรัฐบาลกดแชร์กันหรือยังสู
Mega Festival 27 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายนนี้เตรียมตัวช็อปกับ Shopee Live Flash Sale ทุกวันตอนเที่ยงเราแจกโค้ดส่งฟรีพิเศษออนไลน์แถมมีดีเด็ดราคาเริ่มต้น0
โอเค ป๊า นะ
บาทเท่านั้นแจ้งเตือนตอนเที่ยงแล้วมาเจอกันใน
นะ เห็นไหม
Shopee Live Flash Sale
เลขรัฐบาลงวดนี้นะคะพี่น้องป้องปายสนับสนุนโดยบ้านราชาทรัพย์คลิกเข้าไปด้วย นะคะ อ่ะ เป็นเลขนี้ เป็นเลขนี้เน้นไปเลยค่ะคุณผู้ชม เน้นไปที่ รูด3นะคะคุณผู้ชมค่ะเลขรัฐบาลงวดนี้คือรูด3 3มาแน่นอนจ้ะ เน้นอัด34และ38หนักๆค่ะ คุณผู้ชม มันแซบนะแซบมากเลยนะ มันแซบนะ มันได้นะ
ได้อยู่
มันได้นะ เออเนี่ยสู
ได้อยู่ได้อยู่
เออเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อืม อืม อืมแซ่บ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูก่อน อืม อืม ได้เลย ถั่วฝักยาวมาเลย นะคะ
อืม
อ่ะ
นั่นน่ะเท้าขา
อ้าวโอเค โอเค เห็นไหมล่ะทุกคนก็บอกว่ามันเป็นแซ่บ นี่นะเลขรัฐบาลบอกแค่รอบเดียว นะฮะ34 35 38 39งวดนี้รูด3หนักๆด้วยพี่น้องขา นะคะ839 435 338ฟันให้แล้ว นะคะ นะเออเลยเห็นไหม เอาไปกินไปแบ่งกันกิน มีกี่คนเนี่ย 4-5 คนได้อยู่ ฉันไม่กินแล้วนะเพราะฉันห่วงพวกเธอไอ้เพิ่งเอาไป ให้เฟิร์นกิน เราตั้งไว้โต๊ะเลย นี่นะอัดนะคะพี่น้องป้องปลายค่ะ34 38อัดหนักๆนะคะ เอาไปนี่เร็วๆ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ เห็นแอดจำละ <laughs> เหรอฮะ สรุปบอกกินนะสรุป <laughs> นี่อ่ะไปแคปหน้าจออัดรูด3 4 3 8ใครสายรูด3หนักๆนะคะ3ตัวแอดจับให้เท่านี้เลย การันตีว่า3มาแน่นอน 1,000,000%งวดนี้3ไม่พลาด3มาแน่นอน 1,000,000%เธอรีบไปหาซื้อกันด่วนที่สุดเลย เขาอั้นแล้วเหรอ เขาจะมาอั้นเราได้ยังไงอ่ะ เขาอั้นแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันเช็คดูก่อน บ้านราชาทรัพย์ยังไม่อั้นนะพี่น้องขา บ้านราชาทรัพย์ยังไม่อั้นนะ คลิกไปก่อนเลยเพราะเขาจ่ายเท่าไหร่นะบาทละ95เนาะ เร็วๆแคปหน้าจอ อั้นแล้วเหรออั้นแล้วเนาะ อั้นแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะเป็น31ไป4กับ1มันตัวเดียวกันซื้อ34กับ31ทิ้งไว้ ดักไว้ด้วย นะ4กับ1เนี่ยมันตัวเดียวกันนะในตระกูลเดียวกันนะ ใช่ไหม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันอีเพิ่ง1ก็เท่ากับ7ไง7ก็เท่ากับตัวเดียวกันกับ5ไง
แล้วห้าเท่ากับอะไร
5ก็ไปนู่นก็ไป8ไง <laughs> นะคะสรุปแล้วก็คืออาจซื้ออันไหนได้ก็ซื้อแต่ว่ามันมี3แน่นอนเธอก็ซื้อไป
สาม
วิ่ง3เนาะเธอวิ่ง3เนาะอีพึ่งเนาะ
ถึงสาม
ก็วิ่ง3ไปสิเธอ ถ้ามันอั้น3สิเดี๋ยวเธอก็วิ่ง3สิ ถ้ามันมี3ยังไงเราก็ได้อะเนาะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น3 4อะเนาะ
ใช่
เธอก็ซื้อไป วิ่ง3 3บน3ล่างเธอวิ่งเลยวิ่งมันก็ได้เนาะพึ่งเนาะ
ได้
เนี่ยอีบ้านราชาทรัพย์เนี่ย ล่างก็4เท่าไงถูกไหม
ล่างสี่บนสาม
บน3บนก็3เท่าเธอก็วิ่งไปสิเธอก็จะมาโง่หลายนะคะเธอก็วิ่งไปเธอเน้นวิ่ง ไม่ต้องเอาเลยค่ะไม่ต้องเอา3 4อย่างเดียวเธอวิ่งเลยจ้ะ วิ่งเลยค่ะ นะ เธอวิ่งเลย วิ่ง3 4วิ่ง3วิ่ง3ล่างวิ่ง3บนอย่างเงี้ยถ้ามันมี3 3อะไรก็ได้คือมันก็จะได้เงินไงเราก็จะฉลาดไง <laughs> เธอนะคะมันไม่มีใครทันฉันหรอกค่ะบอกเลยเจ้ามือน่ะ <laughs> โอเคแคปหน้าจอเนาะ ตามนี้นะ แคปนะ อาจารย์ชื่ออย่างกันนะฮะ อาจารย์ชื่อชัยนะฮะอาจารย์ชื่อชัยชื่อจริงชื่อชะชิชะชิชะชิชัยยาชัยยาชา นะคะ ชื่อเล่นชื่อชัยนะโอเคนะคะก็เรียกอาจารย์ชัยนะคะหรือถ้าเรียกเต็มๆก็ต้องเรียกให้เต็มๆนะต้องเรียก
อีกทีขออีกที
ชื่อจริงชื่ออาจารย์นะคะอาจารย์ชัยนะชื่อเล่นนะชื่อจริงชื่ออาจารย์ชะชิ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 ชัยยาชัยยาชา เธอต้องเรียกฉันให้เต็มเธอเรียกไม่เต็มคือฉันไม่หันหาเธออยู่แล้วการเรียกชื่อทุกคนคือเราต้องให้เกียรติกันคือต้องเรียกให้ถูกต้องค่ะก่อนที่จะเรียกคนนู้นคนนี้นะคะเธอก็ต้องจำชื่อเขาให้ได้ค่ะ มันไม่ใช่แบบว่าจะต้องมาเรียกแบบอาจารย์ชาชิชัยชิชัยไม่ได้ค่ะมันไม่มีใครหันหรอกค่ะ โอ๊ย เนื้อค่ะอ่ะต่อไป ถือว่าบอกกันแล้วนะบอกกันแล้วนะ เดี๋ยวจะไปอันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลมมันเข้าไงเพิ่งเราเข้าใจไหมเนาะ เนี่ย ปลาร้านัว ชื่อยากมากค่ะนะคะโอเค เนี่ย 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 อุ้ย นะ นะ โอ๊ยไปสนับสนุนบ้านราชาซัมด้วยเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวแอดจะมาว่ากันที่ฮานอย ปกติกันนะคะเดี๋ยวไปขออนุญาตไปเก็งหวยก่อน อย่าลืมดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังกันไปนะคะสำหรับเลขรัฐบาลนะคะนี่บอกให้ พามาทำกับข้าวเนี่ยเพราะอะไร เพราะอยากให้ทุกคนได้ผัว เราจะไปหาผัวอย่างเดียวมันไม่ได้เธอเข้าใจไหมทำกับข้าวให้เป็นก่อน ก่อนที่จะไปหาผัวเข้าครัวให้เป็นก่อน นะ แล้วจะได้อยู่กันยาวนึกออกไหม ก่อนที่จะไปมีผัวนะก่อนที่จะไปหา เลาะหาเซิงเนี่ยก็เข้าครัวให้เป็นก่อน นึ่งข้าวให้เป็นก่อนเธอเข้าใจคำว่า ฝัดอะเขาเรียกว่าอะไรนะกับข้าวอะที่มันอยู่ในหวดอะ
ฝัดเหรอ
ฝัดเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ อ้าว
<laughs> ฮะเธอเข้าใจไหม
หวด
นึ่งข้าวที่หวดให้เป็นก่อน นะสวยข้าวนะเขาเรียกว่าสวยข้าว นะสวยข้าวนะสวยนะ น้ำลายไหลใช่ไหมนี่ไง แฟนงานดีมากแอดนะคะ
อ่ะสรุปเป็นแฟนกันเหรอ
สรุปเป็นแฟนใช่ไหม ไม่มี ไม่มีแฟนนะคะคุณผู้ชม อ่ะแค่นี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงก็ประมาณช่วงบ่าย3 โมงแรงบ่าย 3:30นะคะมาเจอกันมาพ้อกันอีกทีหนึ่ง แค่นี้นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ อ่ะดูไม่ทันก็เดี๋ยวอ่ะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง เร็วๆแคปหน้าจอ นะคะ โอเคแค่นี้นะ ตามนั้นนะคะ